ท่านผู้ที่ทำความดีให้รีบเสีย อย่ามัวไปผัดวันประกันพรุ่ง โกยัญเยมรณังสุเว ในโนสังกรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา อันพญามัจจุราชคือความตายนั้นตามติดเราอยู่ทุกวัน และไม่มีกำหนดหมายในเรื่องความตายว่าเราจะตายวันใด พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้น พญามัจจุราชคือความตายหรือเสนามัจจุราชคือความตาย ย่อมตามติดเราอยู่ทุกวัน ไม่รู้วันไหนพญามัจจุราชก็จะปิดชีวิตเราไป เพราะนั้นจึงว่าความตายนี่ ไม่เลือกเวลา และไม่เลือกแก่ไม่เลือกหนุ่ม ไม่ว่าสาว ย่อมสามารถจะตายด้วยกันได้ทั้งนั้น เพราะมายามัจจุราชตามติดอยู่ท่านว่าอย่างนั้น เพราะนั้นการสร้างความดีทำความดีเนี่ยให้รีบพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนั้น คือหลักบาลีเนี่ยยืนยันแน่นอน อาตมาเองเคยอ่านตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร ยังจำได้บาลีนี้ยังอยู่ในสมอง ในเมื่อยกบาลีแล้วมาแปลแล้ววิเคราะห์แล้วก็ทำให้ตัวเองตื่นตัวตื่นใจ ดิ้นรนอยู่อย่างทุกวันนี้ ตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณรมาเลยก็พยายามเป็นอย่างมาก เพราะนั้นจึงอยากจะขอร้อง ให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจรีบสร้างความดีทำความดีเสีย อาตมาเองก็รู้สึกว่า มีความเสียใจมากตอนที่สลบไปสมัยนั้น เพราะความดีมีน้อย ก็มานึกถึงความดีตอนที่กระทำได้นั้น ก็รู้สึกว่า ในระหว่างที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์น้อมลงเพื่อบุญเพื่อกุศลจริงๆจิตมันน้อมมันอิ่มมันเอิบอยู่ทั้งวัน จึงเป็นบุญเป็นกุศลมีอานิสงส์ ทำบุญสักแต่ว่าทำ ไม่มีใจน้อมลงนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าสักแต่ว่าทำถึงแม้จะมีอานิสงส์ก็น้อยเต็มที อาตมาเองสมัยสลบไปนั้นเคยคำนวณพิจารณาอยู่ว่าโอ้ อันนี้เป็นเรื่องจริง คืออานิสงส์ไม่ปรากฏเลยในสิ่งที่เราทำไว้หลายอย่าง ก็ได้ถามเทพเจ้าเหล่านั้นว่า ทำไมอาตมาภาพทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ปรากฏอานิสงส์เลย เขาก็บอกว่า ท่านสักแต่ว่าทำ ก็ยอมรับว่าโอ้จริง ตอนสมัยนั้น กลัวครูบาอาจารย์จะว่าเราเนี่ย ไม่ดี และท่านอาจจะขับไล่ออกจากวัดหรืออาจจะไม่ให้โอวาท เราทำเพื่อครูบาอาจารย์มองเห็นว่าเราเป็นคนดี เพื่อท่านจะได้ประสิทธิ์ประสาทธรรมะให้เราทำเพื่อมุ่งธรรมะไม่ได้มุ่งบุญ เพราะนั้นควรที่จะน้อมลงในทางบุญเขาก็บอกว่าการทำบุญจิตใจของเราต้องน้อมลงเพื่อบุญจริงๆจึงมานึกถึงบาลีของพระพุทธเจ้าที่วางหลักไว้ว่าการทำบุญนั้นต้องถึงพร้อมด้วยเจตนาสาม ตามหลักบาลีบอกว่า บุพเจตนา ในระหว่างที่เตรียมการจะทำบุญจิตใจก็สบายอิ่มเอิบในบุญ ไม่มัวหมองไม่กังวล มุญจนะเจตนาในระหว่างที่ทำบุญเหมือนเราทำบุญตักบาตรเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ก็ให้มีจิตใจเอิบอิ่ม อาปราปราเจตนา เมื่อเราทำบุญเสร็จแล้วนึกตึกถึงบุญกุศลนั้น ก็มีความเอิบอิ่มดีอกดีใจปลื้มใจ อันนี้ย่อมเป็นบุญเป็นกุศล อันมหาศาลพระพุทธเจ้าก็ว่าอย่างนั้น และเมื่อมานึกถึงบาลีอันนี้แล้วโอ้จริงๆทีนี้ก็มานึกถึงบาลีอันหนึ่งที่อาตมาเคยเรียนตั้งแต่เป็นสามเณร ยังจำได้อยู่ที่ปรารภเมื่อกี้นี่ว่า อัจเชวกิจจมาตปังโกยัญญามรณังสุเว นะหิโนสังกลันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา แปลใจความว่าการทำบุญนั้นให้รีบ ให้รีบเสียเพราะพญามัจจุราชมันตามติดอยู่ย่อมจะปิดชีวิตเราในวันใดวันหนึ่ง แน่นอนไม่มีพ้นแม้แต่คนเดียว แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าพระองค์โลกพระองค์เองก็ไม่มีทางเว้นได้ จะต้องเป็นไปตามอย่างนั้น เมื่อได้อายุขัยครบกำหนดจะต้องจากโลกนี้ไป และเมื่อมาคิดอย่างนั้นแล้วก็จำเป็นที่เราจะต้องรีบถ้าไม่รีบหรือ ความตายเขาไม่ได้บอกเราว่าอายุท่านนั้นปีตายนะอายุท่านนี้ปีตายนะ ถ้าเขาบอกมาชัดๆอย่างนั้นเราก็จะแบ่งเวลาเช่นในวัยยังหนุ่ม เราก็อาจจะประกอบอาชีพดิ้นรนอะไรต่ออะไรเต็มที่ บั้นปลายชีวิตจวนเวลาแล้วก็มาประกอบความดีเสีย แต่นี้ความตายไม่มีกำหนดหมายเลย ว่าความตายนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ไม่มีกำหนดหมาย ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันมะรืนไม่แน่ จะเป็นปีนี้หรือปีหน้า ไม่มีอะไรเป็นกำหนดหมายแน่นอนแม้แต่พราหมณ์ ผู้เก่งกาจและผู้วิเศษสามารถลงเลขลงยันได้ดี ก็ไม่มีความสามารถจะพยากรณ์ได้ว่าท่านผู้นี้จะตายวันนั้นในเวลานั้นจริงๆเนี่ยไม่มี แม้แต่เขาดูหมอไว้เยอะแยะบอกคนนั้นจะตายตอนนั้นคนจะตายตอนนี้ ผ่านพ้นมาอยู่จนทุกวันนี้ก็มี พ้นจากเขตที่เขาพยากรณ์ไว้เนี่ยตั้งสิบปีแล้วก็มีไม่เห็นเป็นไง อันนี้นับว่าพราหมณ์เนี่ย เขาพยายามพยากรณ์ตามหลักของพราหมณ์ตามโหร ก็ยังไม่มีความสามารถที่จะบอกเราได้ว่าเราจะตายวันนั้นได้จริงๆแม้แต่ความรวยก็บอกว่าปีนั้นจะรวยตอนนั้นจะรวยตอนนี้จะรวยบางทีก็ฟาว แต่ในเมื่อเขาพยากรณ์ว่าตอนนั้นจะมีเคราะห์มีกรรมเนี่ยมันไวนักนะมันไว เออมักจะตรงเผงเผงเผง แต่ในเมื่อบอกว่าตอนนั้นจะรวยตอนนี้จะรวยโดยมากไม่ค่อยตรงไม่ถูกต้อง เพราะนั้นจึงว่าความตายเนี่ย ไม่มีใครสามารถมาพยากรณ์ได้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ด้วยเหตุนี้แหละจึงเป็นเหตุไม่ควรนิ่งนอนใจ เสมือนอย่างอาจารย์ทุกวันนี้ก็เหมือนกันใครจะว่ายังไงเราไม่ฟัง ขอสร้างความดีอย่างเดียว ใครจะว่าไม่ดีใครจะดูถูกดูหมิ่นยังไงเอาเถอะ ลงทุนให้ ขอสร้างความดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันตาย ความดีใดอันเป็นบุญกุศลจะเป็นภายนอกก็ตาม หรือเป็นการดำเนินทางด้านสมาธิจิตก็ตามไม่เคยลดละ มีความพยายามอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ปัจจุบันนี้ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ ยอม สามารถหลับตาตายสนิทเพราะความดีในชาตินี้สร้างไว้มากพอสมควรอิ่มอกอิ่มใจ ชาติหนึ่งหนึ่งเราสร้างบารมีความดีได้ขนาดนี้นั้นก็พอใจ เพราะว่าการผ่านการมาก็ไม่ใช่จะนานนัก แต่ความดีที่เราทำไว้มาก พร้อมทั้งวัตถุอันเป็นถาวร เพื่อสาธารณะบางแห่งก็มี อันเป็นสมบัติของพุทธศาสนาโดยตรง ก็มีหลายแห่งมากมาย แม้ว่าประเทศลาวก็สร้างไว้มากเหลือเกินสร้างไว้มาก เมืองอีสานก็สร้างไว้มากจนกระทั่งมาถึงภาคตะวันออกนี่ก็สร้างพอสมควร เพราะนั้นอิ่มใจอันนี้เล่าสู่ลูกศิษย์ฟัง ก็อยากให้ลูกศิษย์เนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจรีบเร่งพยายามทำความดีเถอะ พวกเราพยายามดิ้นรนเพื่อฐานะของฆราวาสนั้นเจ็ดวัน เราทำกันอย่างเต็มที่แทบไม่ลืมหูลืมตา เมื่อครบเจ็ดวันก็ควรจะเตรียมหาเสบียงของจิตใจซึ่งเป็นตัวของเราโดยตรง ใจซึ่งเป็นตัวของเราโดยตรงพวกเราลืมไม่ค่อยห่วงใยนัก มีความห่วงใยเฉพาะเรื่องร่างกาย ลูกเต้าเหลนหลานที่เกิดมา ก็เป็นห่วงเขาเฉพาะเรื่องร่างกาย กลัวจะไม่ทันชาวบ้านเขา กลัวจะไม่เสมอเหมือนชาวบ้านเขา กลัวลูกจะไม่มีอันจะอยู่จะกิน ทุกสิ่งทุกอย่างมุ่ง เพื่อทางด้านร่างกายทั้งนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เราเราไม่ใช่ร่างกายนะ ร่างกายนี่มันเพิ่งก่อขึ้นมาในปัจจุบันนี้เท่านั้น และเขาจะต้องสลายไปตาม กำลังของธาตุซึ่งเขาสามารถประคองกันอยู่ได้ หรือรวมกันอยู่ได้ชั่วระยะหนึ่งพอได้กำหนดเขาต้องสลายอันนี้เป็นหลักธรรมดา แต่ส่วนจิตใจซึ่งผู้บงปรุงบงการอยู่ภายใน เขารู้สึกต้องการอันนู้นต้องการอันนี้เกลียดอันนู้นชอบอันนี้ ซึ่งบัญชาให้กายของเราแสดงออกมานั้น ไอ้ตัวบัญชาเนี่ยคือตัวของเราโดยตรง ไอ้ส่วนร่างกายสังขารเป็นของก่อขึ้นมาแต่ละภพเท่านั้นก็สลายไป จิตใจวิญญาณของลูกหรือผัวเมียจะต้องไปก่อกันอีกในชาติเบื้องหน้า ตัวนี้เป็นตัวอมตะไม่มีตายตายไม่เป็นไม่มีคำว่าตายเป็นตัวอมตะก็ได้แก่จิตใจของเราโดยตรง แต่เราลืมนึกถึงตัวของเราจริงๆคือจิตใจนั้น ได้เตรียมเสบียงให้เขาแล้วหรือยัง หรือว่าให้เตรียมเสบียงนั้นให้เราแล้วหรือยัง พอแล้วหรือยังเสบียงของเราตรงๆพอแล้วหรือยัง อันเป็นสิ่งที่อนุคามินีติดตามตัวของเราเป็นเสบียงสืบไปในภพเบื้องหน้านั้นพอแล้วหรือยังพร้อมแล้วหรือยัง อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรคิดให้มากๆถ้าเราคิดอย่างนี้มากๆแล้ว เราก็จะมองลูกเต้าของเราในทางด้านจิตใจให้มาก ให้ลูกเต้าของเรารู้จักทำบุญ ให้ลูกเต้ารู้จักไหว้พระไหว้เจ้า ให้รู้จักรักษาศีลต่อเติมความดี เพื่อเป็นเสบียงของจิตใจในในทาง ทางด้านลูกก็เหมือนกันเราก็เหมือนกันอย่างนั้น แต่นี่โดยส่วนมากเท่าที่สังเกตดูแล้ว มีความเป็นห่วงเรื่องร่างกาย ไม่ได้เป็นห่วงไปทางด้านจิตใจ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย สมัยก่อนอาตมาก็เหมือนกัน แต่ตกมาเดี๋ยวนี้ มีความเป็นห่วงเป็นใยจิตใจเนี่ยมากที่สุด เรื่องร่างกายบางทีเนี่ยแทบจะไม่ได้เลี้ยวแลเขาเลย เพราะว่า เขาก็เป็นเครื่องมือของเราแต่ควรจะบำรุงรักษาให้ดีแต่บางทีมันจำเป็น เราก็ต้องเสมือนหนึ่งว่าไม่ได้สนใจในเรื่องร่างกายเลย บางทีเขาผอมโซเหลือแต่กระดูก เดินก็โซเซโซเซ แต่พยายามประกอบในทางที่เป็นบุญกุศลนั้นไม่ได้ขาดระยะ ออกสวดมนต์ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักศาสนกิจไม่เคยลดละ วันนี้กำลังจับไข้สั่นก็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 ต้องไป แต่เวลาไปทำงานนั้น ไปถึงบ้านงานนั้นก็ต้องเช็คต้องพยายาม ไม่เขารู้ว่าเราป่วย พยายามบังคับทุกอย่างอันนี้ก็ถือว่า ไม่เคยสนใจในเรื่องร่างกายเป็นห่วงจิตใจมากที่สุด จึงได้ทุ่มเทชีวิตอยู่อย่างปัจจุบันนี้ เพราะนั้นบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายก็อยากจะให้ มีความคิดตกไปอย่างนี้ ว่ากายไม่ใช่เราเราไม่ใช่กาย จิตใจวิญญาณเป็นตัวของเราโดยตรงอันนั้นเนี่ยจะต้องไปก่อภพแน่นอน อาตมาเองถ้าไม่สลบตอนนั้นก็คงจะไม่เข้าใจชัดเจน พอสลบตอนนั้นเข้าใจชัดเจนที่สุดว่า ในเมื่อเราตายลงไปแล้วเนี่ยตัวของเราตรงๆออกมาเนี่ยออกมาในลักษณะยังไง และต่อจากนั้นไปไหน อันนี้แม้ชัดเจนมากเรื่องรสชาติของความตาย รู้ได้ชัด เพราะนั้นทุกวันเนี่ยถึงไม่ได้เป็นห่วงและไม่กลัวเรื่องความตาย กลัวอยู่อย่างเดียวว่าความดีนะจะไม่พอ ไม่พอเลย อันนี้พยายามเป็นเป็นห่วงอันนี้มาก เพราะนั้นขอให้ลูกศิษย์ทั้งหลายตั้งอกตั้งใจเถอะ วันนี้พวกเราได้มาทำบุญแล้ว อาจารย์ก็ได้ใส่บาตรร่วมได้เป็นเจ้าภาพร่วม ก็คิดว่าบารมีความดีจะสร้างสมอบรมร่วมกันนี้ ทุกภพทุกชาติเนี่ยพวกเราคงไม่ห่างกัน แต่ก็ยังมองอีกรูปหนึ่งว่า พวกเราเนี่ยยังมีความเกี่ยวพันกันอยู่ หลายๆคนก็ถอยออกไป ถอยไปแล้วไม่ใช่ถอยธรรมดา ก็มักจะให้ร้าย มักจะพูดอะไรไม่ค่อยเป็นมงคล ก็รู้สึกว่าฟังแล้วก็น่าน่ากลัวเพราะว่า พระเจ้าพระสงฆ์มีศีลมีธรรม มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้สร้างบารมีความดีมากมายแล้ว หากในเมื่อเขาล่วงเกินไปนั้น การเกิดวิบัติ อะไรต่างๆนี้ก็คงจะมีมาก เพราะนั้นก็น่าเสียดาย ผู้ที่เป็นฆราวาสเนี่ย โอกาสที่จะทำบาปได้มากอยู่ เขาอยู่เฉยๆอย่างนั้นเขาก็ยังบาปพอสมควร เพราะการกระทำของเขานั้น ไม่ได้ตรงไปเพื่อศีลธรรมอยู่เสมอย่อมมีบาปปน แถมยังไม่พอมาพ่วงมาบาปจากพระเจ้าประสงค์ ผู้มีศีลธรรมหรือกัลยาณธรรมมันดีงาม และมีความประพฤติวัดเยี่ยง สมณะทั้งหลาย ในเมื่อก่อกรรมกับท่านเช่นนั้นก็คงจะแบกกันไม่หวาดไม่ไหวอันเนี้ยเป็นห่วงหรือสงสาร บางคนก็เตือนเขาได้ว่าเอ้ยนี่นะ ครูบาอาจารย์เป็นผู้สร้างความดีนะ ไม่ใช่พระสเปสปะธรรมดา เป็นผู้มีคุณธรรมประจำใจพอสมควรนะแต่อาจารย์ไม่โกรธไม่เกลียดนะ อาจารย์ยังแผ่เมตตาให้อยู่ ยังพยายามเสมอว่าจะให้มีบาปมีกรรมเข้าไปหาเขาเลยสงสาร เพราะนั้นเหตุนั้นก็ลูกศิษย์ก็ต้องระมัดระวังหน่อย อย่าพากันมาด่าอาจารย์นะมันบาปเนี่ย ยังเป็นห่วงเป็นใย เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันขอให้ตั้งอกตั้งใจวันนี้มามองเบื้องหลังแล้วคิดว่า คงจะมีกำลังความดีสร้างสมกันมาแล้วตั้งแต่ปุเรกชาติพอสมควร จึงมีส่วนกระตุ้นทางด้านระบบประสาทสมองจิตใจให้น้อมมาอยู่ หากในเมื่อเป็นอย่างนี้ยังมีส่วนอยู่ ยิ่งวันนี้เราก็ได้ทำความดีร่วมกันอีกด้วย ใส่บาตรร่วมกันอีกด้วย ความดีบารมีที่ทำวันนี้เป็นทานมัย สักเดี๋ยวพวกเราก็จะได้รับศีลด้วย อันนี้แต่ยังจะต้องมีการภาวนาสงบจิตสงบใจด้วย บุญกุศลทั้งสามอย่างมารวมกัน ก็สามารถจะผนึกกำลังกันเข้า ช่วยให้มีสายสายสัมพันธ์ในทางบุญกุศลเนี่ย ทำให้พวกเราเนี่ยต้องเกิดร่วมกันทุกภพทุกชาติแต่ละภพแต่ละชาติความดีที่พวกเราสร้างสมนี้ ก็ต้องกระตุ้นให้เราเนี่ยพอใจในทางที่เป็นบุญกุศลก็จะได้ประพฤติปฏิบัติ และอีกอย่างหนึ่งความดีที่เราสร้างไว้ทุกภพทุกชาติเนี่ย ก็คงจะเป็น อันว่านำพาให้พวกเราเนี่ยมีอันจะอยู่จะกินทุกภพทุกชาติ โอกาสที่จะทำความดีนั้นมีพอ เพราะนั้นจึงอยากให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันสร้างความดีสัมพันธ์กันเอาไว้ เอออย่างท่านแก่ไปกินอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน ทุกปีก็เอาเลยมาทุ่มเทชีวิตจิตใจทุกปีก็มาทุ่มเทชีวิตจิตใจ ก็มานั่งมองอยู่ทุกที่ทุกวันนะโอ้โหความดีที่สร้างสมอบรมร่วมกันนี่ช่างมากเหลือเกิน เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจ แล้วก็ทุกท่านทุกคนนะเสี่ยยงยุทธ ท่านกำนันจรินและทุกท่านทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ได้ร่วมกันมานานเหลือเกินเป็นเวลาหลายปีพวกเรา ได้สร้างความดีร่วมกัน เพราะนั้นจะไปทำความดีเมื่อใดก็กระวนกระวาย อย่างนี้พระเจ้าประสงค์ที่นั่งอยู่นี่แหละ ท่านก็มองอาจารย์อยู่ทุกวันว่าคำพูดแต่ละคำจริงขนาดไหนแค่ไหน ตอนนี้เกิดกระวนกระวายใจ บอกว่าทำยังไงเนาะจะได้ไปร่วมได้ด้วยแล้วก็ปรารภบ่อยๆว่า จะให้ใครไปติดต่อจะติดต่อแบบไหน คุณนายจะอยู่ที่ร้านลูกชายไหม หรือว่าจะต้องตามไปโป่งน้ำร้อนนี่ยังคุยกันอยู่ทุกวัน ทีนี้ก็มาดีใจว่าเสี่ยยงยุทธจะมาทำบุญวันนี้ ทีนี้ก็กลัวอย่างเดียวว่าอาจจะลืมก็อาจารย์สุวิทย์จะไปติดตามวิ่งเต้นติดตามติดต่อลองดูซิทำไมไม่ติดต่อเนิ่นๆ เสียอาจารย์วิทย์ก็ไม่ได้บอกว่าติดต่อได้ความว่าไงไงก็ไม่ได้บอกบอกตั้งแต่วันแรกว่าเสียเขาติดธุระ คงจะไม่ได้มาถ้าไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำบุญกันทีนี้ก็เลยสั่งแม่ชีว่าเอาเตรียมนะ เตรียมทำบุญก็แล้วกัน ผลที่สุดเห็นโผล่มาก็ดีอกดีใจ คือบารมีทุกปีเนี่ยไม่ได้ขาดสาย เราได้สร้างความดีเนี่ยผนึกกันเอาไว้ ทุกภพทุกชาติเราจะหนักแน่นยิ่งกว่านี้ อันเนี้ยอาจารย์จัดงานขึ้นก็เป็นห่วงอีกอย่างเนี้ยที่เตรียมเนี่ยใจคนไปติดตาม ทีนี้ก็ปรากฏออกมาแล้วก็ดีอกดีใจก็ได้ชวนว่าจะไปได้ด้วยไหม ถ้าไปด้วยได้ก็อยากให้ ไปด้วยกัน ถึงแม้จะมีการกีดกันสักแค่ไหนก็ตาม ก็ต้องยอม อันนี้ก็มีลายหนึ่งมาที่นี่เหมือนกัน ก็มีกลุ่มที่มาใหม่ๆเข้ามาประกบเนี่ยไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจว่าใครเป็นใคร ใครมีความสนิทสนมขนาดไหนใครสำคัญแค่ไหนขนาดไหนเขาไม่เข้าใจความไม่เข้าใจ ก็เลยเกิดไปกลางกั้นคนสำคัญเข้า คนสำคัญก็ส่ายหัวชวนมาวัดบอกไม่ไหว ไปก็ไม่ได้รับความสะดวกอย่างเดิม เข้าใกล้ชิดครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ แม้ว่าจะเข้าไปกราบไปไหว้ เขาก็กีดกั้นไปสมด ก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร บอกอย่าไปน้อยใจเสียใจไม่มีปัญหาหรอกขอให้ตั้งอกตั้งใจเธอให้มาเถอะ และคณะจังหวัดตราดเลิกไปเป็น เกือบเป็นปีหนึ่งไม่มาเลยเอ๊ะ อะไรกันเนาะก็นั่งอ่านนั่งคิด ก็มานึกได้โอ ตอนนั้นเขาก็มาไหว้ทีนี้ เขามาไหว้แล้วก็มานั่งคุยซึ่งมันเป็นความเป็นปัญหา ที่เรียกว่าไม่อยากให้ผู้อื่นรู้ มันเป็นความลับแต่ความลับนั้นไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่มันเป็นความลับที่มีความละอายอยู่เป็นบางอย่าง เขาก็ไม่อยากให้โคตรชาติสกุลของเขาเนี่ยเข้าไปถึงหูผู้อื่น เพราะว่าไอ้ความ ความที่เกิดแข่งแย้งกันในระหว่างสกุลของเขาเอง เขาก็มากระซิบกระซาบแต่เขาก็ไม่ใกล้นักก็มีคนมาไล่ออกยังตั้งถามปัญหายังไม่ได้เลยไล่ออกไป แม่อาจารย์ก็เศร้าสลดมากว่าแม่ ไม่น่าทำอย่างนี้กับคนนี้เลย ทีนี้วันหลังอีกก็มาอีกมาอีกก็ถูกมาไล่ออกไปอีก ไอ้คนที่ไล่ทั้งสองทีกลายเป็นผู้หญิง เดินปีเข้ามาก็มาไล่ทำไมมาใกล้ชิดท่านนักล่ะ ทำไมไม่ออกห่างๆออกไปสิ แม่ อย่าว่าเขาได้เราก็ยังเสียใจ ยังเสียใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อันนี้เขามาใหม่ๆเมื่อวานนี้ไอ้ของเราเนี่ยมันมากี่ปีอย่างคณะจังหวัดตราดเนี่ยก็มานานเหลือเกิน แต่เกิดลูกศิษย์ใหม่ๆเนี่ย เกิดมาผนึกกำลังกัน แล้วก็ขับไล่ โดยไม่ความสะดวกก็น่าน้อยใจก็เลยต้องไปถึงบ้านเขา บอกว่าอย่าน้อยใจอย่าเสียใจนะทุกสิ่งทุกอย่างขออภัยด้วย เขาเหล่านั้นไม่รู้จักคนสำคัญไม่สำคัญ อาจารย์ก็รู้สึกมีความเสียใจแต่ว่าโวยวายไม่ได้ เพราะนั้นจึงมาขอปรับความเข้าใจว่าอย่าไปทอดทิ้งอาจารย์เลย ถ้าเราไปโกรธเกลียดผู้ปฏิบัติงานร่วมทำไม่ถูกไม่ต้องก็ขอคิดว่าอาจารย์ยังมีความนับถือเราเหมือนเดิม ยังมีความรักยังนับถือยังอยากให้สร้างบารมีร่วมกันอีกในชาตินี้เพราะชาตินี้ก็เป็นชาติสำคัญของอาจารย์ชาติหนึ่ง ได้เข้ามาบวชบวรพุทธศาสนาตั้งสี่สิบสองปี อันนี้ก็สร้างความดีถึงขนาดนี้แล้วก็ขออย่าน้อยอกน้อยใจขอเห็นแก่อาจารย์เถอะขอเป็นบาทเถอะ เออถ้างั้นไม่เป็นไร เขาก็ยินดี ที่จะมาร่วมก็พอดีเขาก็เลยมาเอายาเอาอะไรมาให้ ก็รู้สึกว่าดี อันเนี้ย บางทีอาตมาก็ไม่สบายใจ คือเขาไปสวดมนต์กรุงเทพเขาก็ติดตามไปประกบกัน คนจะเข้ามานี่ก็รู้สึกมันลำบากยิ่งวันหนึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่สุด ที่จะเอาอาหารมาถวาย พอเขาเดินเข้ามาจวนจะถึงปุ๊บ ตวาดทั้งแรงเลยอย่าเข้ามานะออกไปเข้ามาไม่ได้ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเลย โบกมือโบกไม้ไล่ แม่ได้ยินแล้วรู้สึกเศร้าสลดเป็นอย่างมากก็เลยบอกคุณเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะไม่เป็นไรหรอกเข้ามา อาจารย์ไม่ว่าเข้ามาเถอะไม่เป็นไรหรอก พอดีเขาเข้ามาประเคนของก็รีบออกไปด้วยความเสียใจ ก็เลยไปขอร้องขอวอนเขาบอกขอร้องนะเพราะเขาไม่เข้าใจว่าบุคคลสำคัญแล้วเขาเข้าใจนึกว่าเขาจะมาคุยกับอาจารย์เขาเป็นห่วงเป็นใยเขาก็หวังดีนะขอไปเขาบอกไม่ถือหรอก คือเข้าใจอยู่อันเนี้ย เวลานี้มันโวยวายกันจนถึงขนาดเลยว่า ไม่มีความสามารถจะแก้ไขเขาได้ไม่รู้จะแก้ไขยังไง แม้แต่อาจารย์เอง เขาก็สอน เขาก็สอนบางทีก็ จริงของเขาอันนี้ยอมรับนับถือ เออยอมรับ คืออาจารย์เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องจีน ก็เลยไปเรียก ไปเรียกสามีเขาว่าอาเซีย แล้วกลับไปเรียกเมียเขาว่าเมียเขาว่าเฒ่าแก่ เขาบอกว่านี่มันใช้ไม่ได้ภาษาจีนก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้บอกอาจารย์ผิดก็เลยบอกพระไปสอนอาจารย์ด้วยอันนี้ต้องสอนอาจารย์นี่มันผิด เออเอาก็ยอมรับ เรายอมรับก็เลยได้เกิดความรู้ขึ้นมาอ๋อ ธรรมดาเขาเรียกอาเสียต้องเรียกเมียเนี่ยต้องเสียเนี่ยไปเรียกเฒ่าแก่ก็เหมือนว่าเมียเนี่ยเป็นแม่ของผัวนี่มันผิดอกจริงๆทีนี้ก็ยอมรับอย่างนี้ ดอกนั้นแล้วอีก วันหนึ่งอาจารย์พรมน้ำมนต์ผ้ามันชักหลุดหลุดพรมน้ำมนต์เขาจับมือดึงไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปจะเพิ่งไปห่มผ้าซะก่อนแล้วค่อยไป ไม่เรียบร้อย เออเอาก็เอาวะก็ห่มผ้าใหม่ก็ดีเขาหวังดีเออก็เอาเถอะไม่เป็นไร เออ เขาดึงดึงเอาไว้หยุดก่อนหยุดก่อนหลวงพ่อหยุดก่อน หลวงพ่อห่มผ้าไม่เรียบร้อยนี่ต้องห่มใหม่ซะก่อนแล้วค่อยไปเออไม่เป็นไรบอกขอบคุณขอบคุณเอาห่มก็ห่ม นี่แหละ คือมันมันเลยเถิดมันเลยเถิดไปก็มีก็ต้องยอมรับว่ามันมันไม่ดีก็ต้องไม่ดี อันนี้อาตมาอีกอันหนึ่งติดภาษาเมืองจันทร์ อาจารย์ไม่กล้าที่จะพูดให้ฟังว่าอะไรเป็นยังไง ถ้าพูดออกมาเป็นเรื่องความโกหกเป็นการหลอกลวงชักจูงเพื่อจะจูงเขาเข้ามาหาตัวเองอาจารย์พูดไม่ได้ นอกจากพระเณรบางองค์ซึ่งเราสามารถทำให้เขาเชื่อถือได้คือ เราจะพยากรณ์เขา ความคิดต่างๆห้าปีสิบปีที่เคยคิดมา เราพยายามไปดึงเอาความคิดอันนั้นออกมาเล่าเขาฟัง อันนี้ก็ยอมรับ เราพูดอะไรอะไรแล้วแต่เขาก็ยอมเชื่อว่าเป็นจริง เขาสามารถเข้าไปจับจิตถึงขนาดนั้นได้ก็ย่อมสามารถที่จะรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็ยอมรับ และเมื่อผู้ที่ยังไม่เข้าใจอย่างนั้นเราพูดไม่ได้ แต่จึงไม่กล้าสามารถพยากรณ์อะไรทั้งสิ้นแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าบุพเพสันนิวาสเบื้องหลังนั้น พวกเราต้องเกี่ยวข้องกันมาอย่างโชคโชน จึงเป็นเหตุให้พวกเรานี้มีความเกี่ยวข้องกันอยู่ บรรดาครูอาจารย์อื่นๆเยอะแยะ ถึงแม้พวกเราจะตื่นเต้นหลงไหลก็ไปชั่วระยะ แล้วก็จิตใจมันก็ยังพบกังวลอยู่ก็มาเกี่ยวข้องกันอยู่ อันนี้พวกเรามองไม่เห็นแต่อาจารย์มองเห็น เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราเนี่ยชาตินี้อาจารย์จะอยู่กับลูกศิษย์ไปอีกไม่นานแล้ว อยากให้ได้สร้างความดีบารมีร่วมกัน เอออีกไม่นานนะอาจารย์จะต้องจากแล้วเพราะนั้นพวกเราต้องตั้งอกตั้งใจสร้างความดีร่วมกัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราก็เป็นผู้ที่เข้าใจธรรมะดีตั้งแต่กันพร พวกเราก็เลยพอพบปะท่านท่านก็อบรมสอนให้พวกเราเข้าใจธรรมะปฏิบัติเข้ามาหาอาจารย์ก็ได้อบรมได้สอนน้อยหน่อย แต่ก็คิดว่าพวกเราเข้าใจดีพอสมควร ได้แต่ชวนไปทำบุญทางโน้นได้แต่ชวนไปทำบุญทางนี้เท่านั้นอันนี้เป็นอย่างนั้น